สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel นะคะ ดิฉันอาจารย์เจี๊ยบพรประภาเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะตามที่ตามปกตินะคะ เช่นเคยค่ะ พบกับอาจารย์ดาราวรรณงามศรีโรจนกุล สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาเล่าให้เราฟังว่าที่ราหูย้ายไปเมื่อวันที่เท่าไหร่นะคะอาจารย์
สิบกันยา
เมื่อ สิบ กันยาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วจะมีผลอย่างไรกับคนราศีสิงห์หรือลัคนาที่สิงห์นะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ห้ามพลาดเลยนะคะเชิญค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ่านี่คือดวงดาวของนะคะวันที่นะคะสิบหกนะคะสุริยคติการที่สิบหกกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ค่ะ ค่ะ
จันทรคติการนะคะตรงกับนะคะวันพุธนะคะแรมสิบสี่ค่ำเดือนสิบปีชวดนะคะโทศกจุลศักราชหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสองนะคะลัคนาราศีสิงห์นะคะก็คือนะคะอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ผู้ที่เกิดราศีสิงห์นะคะก็สามารถ
ค่ะ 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 ค่ะ
รับฟังได้นะคะผูกดวงแล้วลัคนาสิงห์นี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะอาจารย์ค่ะดวงดาวของวันนี้นะคะพระราหูเนี่ยเพิ่งยกย้ายเข้าที่ราศีพฤษภซึ่งเป็นภพกัมมะของชาวลัคนาราศีสิงห์แต่เดี๋ยวเราจะดูดวงดาวองค์อื่นก่อนนะคะอาจารย์ว่ามีผลอย่างไรนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ขณะนี้ดาวประจำตัวก่อนค่ะ
ค่ะ
ดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
กุมลัคนาจุดเกิดนะคะหรือดาวประจำตัวเนี่ยเป็นเกษตรที่บ้านตัวเองหมายถึงว่าก่อนนี้เนี่ยอาทิตย์อยู่วินาศนะคะค่อนข้างที่จะเบื่อหน่ายเจ็บป่วย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อ่อนแรงนะคะ
อืม
อาอาจจะเก็บตัวด้วยนะคะแต่เมื่อดาวพระอาทิตย์เนี่ยยกเข้าทับลัคนาเนี่ยตั้งแต่สิบ
ค่ะ
เอ่อ สิบเจ็ดสิงหามานะคะถึงณเวลานี้เนี่ยพระอาทิตย์เนี่ยทำให้ชาวสิงห์เนี่ยมีความเข้มแข็งนะคะมีความสดชื่นนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
มีความชัดเจนนะคะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะคะแต่ขณะนี้พระอาทิตย์เนี่ยก็อยู่ปลายปลายราศีสิงห์แล้วนะคะเพราะฉะนั้นอาทิตย์เนี่ยนะคะดาวประจำตัวของชาวสิงห์เนี่ยจะย้ายเข้าที่ราศีกันนะคะในวันพรุ่งนี้สิบเจ็ดกันยายนเพราะฉะนั้นเนี่ยย้ายเข้าภพกดุมภะหมายถึงเรื่องการเงินการทอง
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
หมายถึงเรื่องการทำมาหากินเรียกว่าเป็นสุญญาพหะด้วย
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความโดดเด่นยังมีความโดดเด่นอยู่ในเรื่องชื่อเสียงเกียรติยศได้มาซึ่งเงินทองนะคะได้มาซึ่งในเรื่องรายได้รับผลด้วยนะคะพระอาทิตย์ไม่ได้อยู่องค์เดียวนะขณะนี้อยู่ร่วมกับดาวพระจันทร์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวพระจันทร์มาจาก เจ้าเรือนวินาศกลุ่มลัคนานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องจิตใจอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ก็ยังมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ อาจารย์ที่
ค่ะ
สิงห์เนี่ยยังมีความวิตกกังวลอยู่
อืม
นะคะ ในช่วงวันสองวันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเรามาดูนะคะ ดาวองค์ต่อไปคือดาวที่สำคัญนะดาวพระพุธค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
พระพุธเนี่ยเป็นดาวแห่งการเงินลาภผลของคนสิงห์เลยนะคะเป็นทั้งเจ้าเรือนกดุมภะและเป็นทั้งเจ้าเรือนลาภะ
อืมค่ะ
ณ ขณะนี้เนี่ยมาสถิตที่ภพกดุมภะมาตรฐานเป็นเกษตรและมหาอุด
อือหือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวพระพุธหมายถึงการสื่อสารการเจรจาการติดต่อเอกสารสัญญานะคะ การวางแผนต่างๆ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ ชาวสิงห์นะคะจะได้เงินจากการเจรจาติดต่อการทำสัญญาการทำเอกสารนะคะ หรือแม้กระทั่งในเรื่องโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ยังได้นะคะแต่เป็นราศีธาตุดินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในราศีธาตุดินเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องช้าหน่อยนะคะ ถึงจะได้เงินได้ทองนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องการเจรจาการทำเอกสารก็เช่นกัน
ค่ะ
นะคะ ก็ทำยังไงก็แล้วแต่เนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าได้เงินได้ทองในช่วงที่พระพุธเนี่ยอยู่ที่ราศีกันนะคะ ไปจนถึงวันที่นะคะ สิบเก้า กันยายนค่ะอาจารย์
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็วันที่
สิบหก
สิบหก แล้วนะคะ
ค่ะ
อีกสองวัน ดาวการเงินจะยกเข้าภพสหัชชะ
อ๋อ อ๋อ
ก็ยังดีอยู่ค่ะ หมายถึงได้จะได้รับการติดต่อในเรื่องการเงินการทองนะคะ เพราะจะยกเข้าที่ราศีตุลซึ่งเป็นธาตุลมนะคะ ก็ยังให้คุณกับชาวลัคนาราศีสิงห์ในเรื่องการเงินการทองอยู่นะคะอ่าเรามาดูดาวองค์ต่อไปนะคะ เป็นดาวองค์ใหญ่ที่
ค่ะ ค่ะ
ให้ผลนะคะชัดเจนเช่นกันก็คือดาวพระพฤหัสบดี
ค่ะ
ซึ่ง
ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยโคจรอยู่ที่ภพปุตตะราศีธนูของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ปุตตะหมายถึงบุตรบริวารนะคะหมายถึงการลงทุนการเสี่ยงโชค
ค่ะ อืม
นะคะหมายถึงเอ่ออะไรการริเริ่มใหม่ๆก็ได้นะคะ
ค่ะ ใหม่ๆค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยปุตตะปุตตะเป็นเกษตรนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อืม
ช่วงนี้นะคะในเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ก็มีโอกาสนะคะที่จะได้รับได้ผลนะคะ ดาวพฤหัสเองเนี่ยตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าได้เกณฑ์นะคะ ราชเกณฑ์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์นะคะ
อืม
คนที่เป็นเจ้านายของท่านนะคะ ให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ เรียกว่าเป็นดาวพระพฤหัสเนี่ยเป็นห้าแก่ลัคนา ซึ่ง
ค่ะ
ดาวพระพฤหัสเนี่ยจะส่งกระแสไปถึงภพที่ห้าและภพที่เก้านะคะ ถ้าเราลองนับไปนะคะภพที่ห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ถึง
ค่ะ
ลัคนากำเนิดและถึง ดาวอาทิตย์กำเนิดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยสิงห์เนี่ยยังมีเจ้านายผู้ใหญ่นะคะ ยังมีครูบาอาจารย์ ยังมีลูกค้ารายใหญ่นะคะ คอยอุปถัมภ์ค้ำชูท่านในช่วงนี้อยู่เพียงแต่ว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยขณะนี้เนี่ยยังโคจรไม่ปกตินะคะ
ค่ะ
ต้องรอให้ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยจึงจะเดินหน้าที่ราศีธนูนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผลแห่ง
ค่ะ
เอ่อ เรียกว่า เอ่อ ความช่วยเหลือของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจึงจะ เอ่อ ให้คุณเต็มที่นั่นเอง
ยี่สิบเอ็ดอะไรนะคะที่
ยี่สิบเอ็ด กันยายนหกสามดาวพระพฤหัสบดีจะโคจรเดินหน้าเป็นปกตินะคะ
ค่ะยี่สิบเอ็ดกันยาค่ะ ค่ะ
และจะอยู่ที่ราศีธนูไปจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยพระพฤหัสบดีเนี่ยก็จะโคจรเข้าที่ภพอริ แต่ขณะนี้ยังให้คุณกับเจ้าชะตาอยู่นะคะ
ค่ะ
พระพฤหัสบดียังมาอีกหนึ่งเจ้าเรือนนะคะ ก็คือเจ้าเรือน เอ่อ มรณะด้วยนะคะ มรณะมาปุตตะเป็นเกษตรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องบุตรบริวารนะคะ หรือท่านอาจจะไปลงทุนเกี่ยวกับ เอ่อ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะมีเหตุการณ์โควิดนะคะ
ค่ะ
บางท่านเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เดินทาง แต่อาจจะมีการลงทุนเกี่ยวกับบริษัทที่
ค่ะ
เอ่อ มาจากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ หรืออาจจะทำอะไรที่ในที่ไกลๆนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หรือบุตรบริวารของท่านนะคะ อาจจะเกิดปัญหานะคะ อาจจะบางท่านเนี่ยบุตรบริวารอาจจะต้องเดินทางไปเรียนในที่ไกลๆก็ได้นะคะ บางท่านอาจจะย้ายโรงเรียนอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่านก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบุตรบริวารด้วยเช่นกันนะคะ พระพฤหัสบดีเนี่ยไม่ได้อยู่องค์เดียวค่ะ ร่วมและกุมกันกุมกันกับพระเสาร์นะคะ เพราะฉะนั้นพระเสาร์เนี่ยมาจากเจ้าเรือนอริมาปุตตะ พระเสาร์เนี่ยเป็นดาวบาปเคราะห์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอริมาปุตตะระมัดระวังในเรื่องการจะมีปัญหานะคะ มีปัญหากับบุตรบริวารของท่านนะคะ มีดาวดีด้วย แต่ว่าก็มีดาวบาปเคราะห์ร่วมอยู่ด้วยนะคะ ปัญหาแบบไหน ปัญหาเรื้อรัง ปัญหาไม่เข้าอกเข้าใจ ปัญหาการสะสม ความสะสม ความขัดแย้ง ความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ ซึ่งชาวสิงห์เนี่ยเจอปัญหานี้นะคะ มาตั้งแต่ปีปลายปี หกสิบ มาแล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบางท่านนี่ก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องบริวารลูกน้องนะคะหรือลูกหลานของท่านมีปัญหากับเจ้าชะตา
ค่ะ
พระเสาร์เป็นห้าแก่ลัคนาเป็นพินทุบาทวันเกิดของคนเกิดวันเสาร์นะคะ ไม่ว่าจะริเริ่มอะไรในขณะนี้คิดอยากจะลงทุนทำอะไรก็ทำให้พระเสาร์เนี่ยอยู่ที่ภพที่ห้าเนี่ยทำให้ต้องคิดมาก คิดเยอะ คิดช้า คิดนาน บางครั้งโปรเจกต์ที่คิดมา คิดมากเกินไปก็ไม่ได้ทำอ่านะคะ
อดค่ะ
อันนี้เป็นผล
โอกาสผ่านไปค่ะ
เป็นผลเสียของพระเสาร์แต่ข้อดีคือพระเสาร์คือความรอบคอบ
อ่ารอบคอบวางแผนได้ดีค่ะ
นะคะเพราะอ่าใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยในจุดที่ดีก็คือบางครั้งท่านจะทำอะไรเนี่ยในช่วงนี้ท่านก็จะไม่ค่อยกล้าเสี่ยง ก็เป็นผลดีก็คือความปลอดภัยนั่นเองนะคะอ่ะรอพระเสาร์เนี่ยยกย้ายจากภพปุตตะนะคะในวันที่นะคะห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะหลังจากนั้นเนี่ยพระเสาร์
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ห้าธันวาหกสาม
ค่ะใช่ค่ะพระเสาร์จะยกเข้าที่ราศีมังกรนะคะเป็นภพอรินะคะเป็นเกษตร
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปเป็นในเรื่องการบริหารจัดการหนี้สินนะคะค่ะอ่าก็ระมัดระวังในเรื่องความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเพราะดาวพระเสาร์เนี่ยกุมกับดาวพระพฤหัสบดี
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะในช่วงนี้เนี่ยองศาก็ค่อนข้างที่จะกุมกันสนิทเลยนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องการงานในช่วงนี้ในบริษัทของท่านอาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมากสักหน่อยอาจจะเกิดความเครียดเกิดขึ้นนะคะกับเจ้านายผู้ใหญ่กับเจ้าของบริษัทเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะชาวสิงห์ก็ต้องอดทนหน่อยนะคะแก้ปัญหามากหน่อยนะคะอ่ะเรามาดูดาวองค์ต่อไปนะคะเอ่อที่ทำอิทธิพลกับชาวสิงห์ช่วงนี้นะคะก็คือดาวพระเกตนะคะขณะนี้พระเกตเนี่ยเอ่ออยู่ที่ราศีกุมนะคะภพปัตตนินะคะเล็งลัคนากำเนิดและเล็งอาทิตย์กำเนิดของ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
เจ้าชะตาลัคนาราศีสิงห์เพราะฉะนั้นพระเกตหมายถึงความวุ่นวาย
ค่ะ อืม
การเร่งปฏิกิริยาพระเกตโคจรไปภพไหนเรือนไหนก็กระตุ้นให้ภพเรือนนั้นเนี่ยนะคะทำงานแล้วก็ไม่อยู่นิ่งนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่านอาจจะวุ่นวายกับเรื่องคู่หุ้นส่วนคู่ร่วมงานหรืออาจจะมีคนแปลกๆนะคะเข้ามาชอบพอท่านในช่วงนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะทำงานค่ะ ค่ะ อืม แปลว่าถ้าใครไม่มีคู่ก็จะมีการกระตุ้นให้มีคู่ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะใช่ค่ะซึ่งพระเกตนะคะหนึ่งราศีใช้เวลาอ่าหนึ่งเอ่อหนึ่งราศีเนี่ยใช้เวลาสองเดือนนะคะขณะนี้เนี่ยพระเกตเนี่ยอยู่ปลายปลายเอ่อราศีกุมแล้วใช่ค่ะ
จะออกแล้ว แสดงว่าเกือบหมดเวลาแล้วต้องเร่งแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะพระเกตอยู่ที่หกองศายี่สิบแปดลิบดาก็อีกอีกไม่กี่วันค่ะพระเกตก็จะย้ายราศีแล้วนะคะในเรื่องความวุ่นวายหรือบางท่านเนี่ยอาจจะได้คนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศจากโซเชียลเน็ตเวิร์กจากเอ่อต่างถิ่นแดนไกลนะคะเข้ามาสนอกสนใจท่าน
ค่ะ ตอนนี้มันไม่ค่อยได้สิอาจารย์เขาไม่ให้บินเข้ามายาก
ใช่ค่ะบางคนอาจจะติดต่อกันทาง FaceTime เอ่ออะไรต่างๆเหล่านี้นะคะอ่ะเลียงเล็งกับพระอาทิตย์กำเนิดเอ่อตัวเจ้าชะตาและและดาวจรในช่วงนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะวุ่นวายในเรื่องคู่มีคู่เข้ามานะคะอาจจะมีเป็นในเรื่องคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะคะหรืออาจจะเป็นคนเก่าคนแก่นะคะหรือช่วงนี้ชาวสิงห์ได้เดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์โบราณนะคะเอ่อก็จะได้ของดีได้ลาภได้ผลกลับมาพระเกศอยู่ที่ราศีธาตุลมมาตรฐานเป็นมหาอุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณกับเจ้าชะตาลัคนาราศีสิงห์นะคะในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงนี้ก็จะมีเอ่อ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ สิงห์ค่ะ
ไอ้ไข่วัดเจดีย์
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นบางท่านก็เดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็นแล้วก็ได้เลขได้โชคได้ลาภกลับมานะคะอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะดาวพระอังคารนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
พระอังคารขณะนี้อยู่ที่ราศีเมษเป็นเกษตรนะคะ
ค่ะ
ซึ่งพระอังคารมาจากสองเจ้าเรือนก็คือเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนสุภะเป็นเกษตร เพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวสิงห์นะคะ บางท่านเนี่ยบริหารจัดการในเรื่องบ้านครอบครัวที่ดิน บางท่านเนี่ยขายบ้านขายรถ ซื้อบ้านใหม่ ซื้อรถใหม่นะคะ จะขายเนี่ยก็เกิดความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ดีในเรื่องพันธุดีในเรื่องเอ่อคนใกล้ชิดวงศาคณาญาติ แต่จุดที่ต้องระมัดระวังนะคะเอ่อพระอังคารเนี่ยอยู่ที่ราศีธาตุไฟนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องคนในครอบครัวจะมีปัญหากันในเรื่องโทสะอารมณ์ด้วยนะคะหรือการขับรถของท่านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พันธุหมายถึงบ้านรถเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องระมัดระวังนะคะ
ค่ะ
อาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดปัญหาเกิดขึ้น เพราะพระอังคารนะคะ ไม่ได้อยู่องค์เดียวค่ะอาจารย์
มาอยู่กับมฤตยูค่ะ
อยู่กับพระมฤตยูนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่านอาจจะมีการซ่อมบ้านซ่อมรถ
อืม
นะคะ หรือมีปัญหากับคนใกล้ชิดด้วยนะคะโดยเฉพาะปีนี้ดาวพระอังคารนะคะ
ค่ะ
โคจรไม่ปกตินะคะ จะเริ่มถอยหลังตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายนนี้นะคะ จนถึงนะคะ จนถึงวันที่ เก้า ตุลาคมเนี่ย พระอังคารจะถอยข้ามราศีมาที่ราศีมีนเป็นภพมรณะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวสิงห์นะคะ จะเจอปัญหาในเรื่องญาติพี่น้องนะคะ
รถยนต์
อ่ารถยนต์บ้านนะคะ ที่อยู่อาศัยที่ดินวงศาคณาญาติตกภพมรณะ อาจจะมีคนใกล้ชิดคนในครอบครัวเกิดความเจ็บป่วยหรือรถเสียในช่วงนั้น หรือจุดที่ดีก็คือท่านที่ต้องการที่จะขายบ้านในช่วงพระอังคารเนี่ยตกภพมรณะ ก็มีโอกาสที่จะขายได้ แต่เมื่อดาวโคจรถอยหลังจะเกิดความล่าช้าเกิดขึ้นนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งพระอังคารเนี่ยถอยหลังนะคะ ที่มาที่ราศีมีนเนี่ยในวันที่ เก้า ตุลาคมนะคะ จนถึงนะคะ จนถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน แล้วก็มนต่อไปถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าที่ดาวพระอังคารจะเดินปกติต้องรอวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ธันวาคมก็เกือบปลายปีเลยค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
สิ่งที่ต้องระมัดระวังในเรื่องพันธุกับสุภะก็คือวิถีชีวิตคลองชีวิตการดำเนินชีวิตความสำเร็จความร่มเย็นนะคะ ในช่วงที่พระอังคารโคจรถอยหลังถึงปลายปีนะคะ หลังจากนั้นพระอังคารจะยกเข้าเป็นเกษตรเดินหน้าปกติแล้วนะคะ
ค่ะ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยพระมฤตยูก็อยู่ร่วมราศีกับพระอังคาร ซึ่งพระมฤตยูขณะนี้ก็โคจรถอยหลังเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวสององค์นี้เป็นจุดที่น่าสนใจนะคะ
ก็จะตามกันไปนี่อาจารย์
ใช่ค่ะ แต่ว่าพระมฤตยูเนี่ยจะถอยหลังในราศีเมษเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ในปีนี้เนี่ยพระมฤตยูถอยหลังนะคะ
อืม
ตั้งแต่นะคะช่วงนี้เลยนะคะจนถึงวันที่นะคะ
ค่ะ
สิบสอง มกราคม สองพัน
ค่ะ
ห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระมฤตยูเนี่ยก็จะถอยหลังนะคะ
แต่ยังอยู่ในราศีเมษ
แต่ยังอยู่ในราศีเมษนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพระมฤตยูเนี่ยมาจากเจ้าเรือนปัตตนิ ซึ่งพระมฤตยูมีบ้านอยู่ที่ราศีกุมนะคะ เพราะฉะนั้นปัตตนีมาสุภะนะ
อืม
แต่เป็นพระมฤตยู เพราะฉะนั้นชาวสิงห์นะคะ จะมีปัญหาเกิดขึ้นในเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ วิถีชีวิต การดำเนินชีวิต มีการเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิต วิถีชีวิตในเรื่องบ้าน ในเรื่องความเป็นอยู่ภายในบ้าน ในเรื่องเจ้านายผู้ใหญ่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงคู่ส่วนคู่ร่วมงานที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ระดับสูงเกิดขึ้นนะคะ พระมฤตยูเนี่ยจะอยู่ที่ราศีเมษไปจนถึง แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้นวิถีชีวิตของชาวสิงห์ยังพบกับการเปลี่ยนแปลงอยู่นั่นเองนะคะ
ค่ะ
และขณะที่พระมฤตยูถอยหลังเนี่ย การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องวิถีของวิถีชีวิตของท่านจะเกิดการชะลอตัวเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ทำอะไรในช่วงนี้เนี่ยหลังจากนี้ไปเนี่ยก็ยังค่อนข้างที่จะต้องคิดเยอะคิดมากอยู่นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ถ้าเรามาดูดาวองค์สำคัญที่เพิ่งยกย้ายนะคะที่ทุกท่าน
อืมค่ะ
รอคอยในเรื่องดาวพระราหูนะคะ
ค่ะ
พระราหูเนี่ยมาจากเจ้าเรือนปัตตนิค่ะ ปัตตนิมากัมมะที่ราศีพฤษภมาตรฐานไม่ค่อยสวยนะคะ มาตรฐานเป็นนิดนะคะ ชาวสิงห์หลายท่านจะมีการร่วมงานนะคะ ร่วมคู่หุ้นส่วน ร่วมงานกับคู่ส่วนคู่ร่วมงานได้คู่หุ้นส่วนใหม่ๆ หรืออาจจะได้คู่หุ้นส่วนเก่าๆที่เคยร่วมงานกันมา แล้วมาริเริ่มทำอะไรกันในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าปัตตนิมากัมมะนะคะ แต่ความเป็นนิจนะคะ มาตรฐานตรงนี้เนี่ยหมายถึงว่าต้องค่อยเป็นค่อยไป พระราหูอยู่ที่ราศีธาตุดิน เพราะฉะนั้นเนี่ยลมกับดินเนี่ยเป็นธาตุที่ไม่ค่อยที่จะสมพงษ์กันเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นความคล่องตัวความรวดเร็วนะคะจะจะไม่ค่อยเอ่อไม่ค่อยสมพงษ์กันนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการเริ่มต้นจะเป็นในลักษณะที่ช้า นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ให้ท่านอดทนหน่อยนะคะ ท่านอาจจะต้องเอ่อมีการเขาเรียกว่าเอ่อ ได้คู่ร่วมงานที่ท่านจะต้องออกแรงเหนื่อยมากกว่าคู่ร่วมงานนะคะ ในช่วงที่พระราหูเนี่ยอยู่ภพกัมมะ หรือท่านจะได้ทำงานกับบุคคลที่เป็นพระราหูนะคะ เช่นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ คนที่เป็นผู้มีอิทธิพลนะคะ คนในวงการบันเทิงนะคะ หรือคนที่ทำงานในลักษณะเอ่อ
อันธพาล
อ่า สีเทาๆนะคะ
<laughs>
อ่าเอ่อ
ค่ะ
อาจจะเป็นคนที่ด้อยกว่าท่านด้วยก็ได้หรือ
อืมค่ะ
ท่านที่ไม่มีคู่นะคะ ช่วงนี้ที่พระราหูยกย้ายเข้ามาภพกัมมะ ท่านอาจจะเดินทางไปทำงานแล้วได้คู่จากการทำงานเกิดขึ้นก็เป็นไปได้
แล้วมันดีไหมล่ะอาจารย์หรือต้องมาเช็คกันอีกทีนึง
ถ้าในช่วงนี้ยังถือว่าค่อยเป็นค่อยไป หรือท่านอาจจะได้คนอ่อนกว่า หรืออาจจะเรียกว่าคุณภาพด้อยกว่าท่าน แต่ในขณะที่พระราหูเนี่ยช่วงที่เป็นนิดหนึ่งปีครึ่งจนถึงวันที่ เอ่อ สามสิบ มีนา สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นการค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่เมื่อพระราหูย้ายมาที่ราศีเมษหลังจากนั้นนะคะ คู่ของท่านอาจจะดีขึ้น อาจจะฐานะดีขึ้น อาจจะเอ่อเรียกว่าเอ่อมีอะไรที่ที่ดีขึ้น มีอะไรที่ประสบความสำเร็จมากขึ้น เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อยเป็นค่อยไปกับคู่ส่วนคู่ร่วมงานนะคะ
โอเค ค่ะ
เรามาดูดาวอีกองค์นึงนะคะ ก็คือดาวพระศุกร์
ค่ะ
นะคะ ขณะนี้พระศุกร์เนี่ยมาตรฐานดีเลยทีเดียวนะคะเป็นราชาโชคอยู่ที่ราศีกรกฎ
ค่ะ
แต่เสียที่ภพเรือนก็คือเป็นภพวินาศนะคะแต่คำว่าวินาศเนี่ยหมายถึงเบื้องหลังการอยู่
อืม ค่ะ
ที่ไกล การปกปิด ความสุรุ่ยสุร่ายนะคะ การปิดบัง การกักเก็บนะคะ เพราะฉะนั้น พระศุกร์นะคะ มาจากสองเจ้าเรือนก็คือเจ้าเรือนสหัชชะ
ช้าช้า
และเจ้าเรือนกัมมะ
กัมมะค่ะ
นั่นเองนะคะ มาวินาศ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ ท่านอาจจะต้องเดินทางไปทำงานในที่ไกล หรือทำงานอยู่เบื้องหลัง
อืม เบื้องหลัง
นะคะแล้วได้โชคได้ลาภนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือช่วงนี้ท่านอาจจะต้องทำงานเกี่ยวข้องกับการบริการก็ได้เนื่องจากพระศุกร์อยู่ในธาตุน้ำนะคะ
เรือนพระเสาร์ค่ะ เรือนจันทร์ค่ะ
อ่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะคะ การเดินทางการติดต่อต้องระมัดระวังความผิดพลาดจะเกิดขึ้น เนื่องจากสหัชชะไปวินาศ ระมัดระวังในเรื่องการมีปัญหากับเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดด้วยเช่นกันนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะมีในเรื่องความรักที่แอบแอบปิดปิดบังๆอยู่
อืม
ในช่วงนี้ ต้องรอพระศุกร์นะคะ
ค่ะ
ยกย้ายเข้าที่ราศีสิงห์ในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ศุกร์ทับลักษณ์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะได้งานได้เงินได้งานใหม่ๆ พร้อมกับพระราหูเนี่ยอยู่ภพกัมมะนะคะเพราะฉะนั้นสิงห์ก็ยังถือว่ามีส่วนที่ดีนะคะ
ค่ะ
เพราะพระพฤหัสบดีเนี่ยยังให้คุณกับเจ้าชะตา
ค่ะ ค่ะ
นะคะ พระราหูอยู่ภพกัมมะก็ให้คุณกับเจ้าชะตา
ค่ะ
เพียงแต่ว่าพระราหูมาตรฐานเป็นนิจก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ
ค่ะ
อ่า ก็ยังถือว่าให้คุณนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องต่อสู้เหน็ดเหนื่อยหน่อย
ค่ะ
แต่สำเร็จค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือคลิปนี้เนี่ยสำหรับคนที่ราศีสิงห์หรือว่าลัคนาสิงห์นะคะ
ใช่ค่ะ
คลิปหน้าก็คือกัน
ใช่ค่ะ
นะคะสำหรับชาวราศีกันก็คอยติดตามกันนะคะ ส่วนคนที่อยากจะทราบตั้งแต่เมษมาเนี่ยนะคะพฤษภมิถุนแล้วก็กรกฎก็ไปติดตามคลิปเก่าๆของเรานะคะ แต่ว่าจะต้องกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะค่ะสำหรับใครที่สนใจที่จะดูดวงโดยเฉพาะของตัวเองนะคะ ก็ติดต่อมากับอาจารย์ดาราวรรณโดยตรงก็ได้นะคะเบอร์ค่ะอาจารย์ขาเราขึ้นที่หน้าจอเนาะ
ได้ ค่ะ ศูนย์แปดหนึ่ง
ค่ะ
สองศูนย์ห้า ห้าแปดสองเก้า นะคะ
ค่ะหรือจะมานั่งดูดวงกับอาจารย์ท่านอื่นนะคะที่สาขาบางขุนนนท์นะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง ก็เชิญได้ทุกวันนะคะตลอดเวลาทำการค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ดาราวรรณมากนะคะที่อุตส่าห์วิเคราะห์ดวงดาวให้เราอย่างละเอียดเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ